ขอสันติสุขของพระคริสต์ดำรงอยู่กับพวกเราทุกคนในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ไม่เพียงแต่สันติสุขเราต้องการการปกป้องจากพระองค์ ที่อยู่เหนือพวกเรานะในช่วงที่โรคภัยกำลังระบาดนี้นะครับ เช้าวันนี้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในยอห์นบทที่ สิบห้า นะครับ ยอห์นบทที่ สิบห้า อาจจะยาวนิดนึง ผมเองจะตัดแบ่งเป็นสองตอน คือข้อวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อที่หนึ่งจนกระทั่งถึงข้อที่เจ็ด ข้อที่หนึ่งจนกระทั่งถึงข้อที่เจ็ด อันนี้เป็นคำพูดถึงคำอุปมาอุปไมยที่พระเยซูพูดเปรียบเทียบพระองค์เองนะครับ เอ่อเหมือนอย่างเถาองุ่นและสาวกเป็นเหมือนอย่างแขนง อ่ะแล้วพระบิดาเป็นเหมือนอย่างผู้ดูแลรักษาหรือชาวสวน ส่วนอีกคำหนึ่งที่พูดและก็ใช้พูดซ้ำบ่อยครั้งคือคำว่าเกิดผล หมายถึงการเกิดผลชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตนะส่วนคำอีกคำหนึ่งคือคำว่าเข้าสนิท หมายถึงการมีปฏิสัมพันธภาพนะความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้านะทั้งหมดเหล่านี้นั้นพระเยซูก็สอนพวกสาวกก่อนที่พระองค์จากไปคืนสุดท้าย เป็นข้อคำสอนอันหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของการดำรงอยู่ของคริสเตียน ผมใช้คำหนึ่งนะ พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำสอนวันนี้ถือว่าเป็นหัวใจการดำรงอยู่ หรือการดำรงชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเรา ให้เรามาดูทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง บอกกับพวกเราว่า เอ่อ เราเป็นเถาองุ่นแท้ พระบิดาของเราเป็นผู้ดูแลรักษา เราจะสังเกตเห็นพระองค์แนะนำตัวพระองค์เองว่าพระองค์เป็นเถาองุ่น ถ้าเรามองให้ลึกลงไปก็คือคำว่าแท้ หมายถึงพันธุ์แท้ นั้นเป็นหลักประกันให้กับพวกเรานะครับ ว่าผลองุ่นที่ออกมานั้นจะต้องเป็นผลองุ่นที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ โอเค ชาวสวนหรือผู้ดูแลรักษาคือพระบิดา มีคนเขาพูดบอกว่าองุ่นนั้นเป็นต้นไม้ผลไม้ที่ดูแลยากและต้องใช้ความการดูแลเอาใจใส่อย่างสูงนะครับ แล้วกุญแจสำคัญนะครับในการที่จะช่วยให้ผลองุ่นออกมาดีไม่ดีอยู่กับ หนึ่งพัน องุ่นที่ใช้ปลูก ประการที่สองขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับ ก็คือขึ้นอยู่กับผู้ที่ดูแลรักษานะครับ ต้องมีความรู้ความสามารถ แต่ละวันมีผู้ดูแลรักษาที่มีความรู้ความสามารถที่เก่งที่สุดในจักรวาลนี้ ก็คือพระบิดาของพวกเรา เพราะฉะนั้นเป็นหลักประกันให้กับพวกเราว่าชีวิตคริสเตียนเราจะต้อง เกิดผลแน่นอน ในข้อที่สองนะครับ ผมใช้คำว่ากฎเกณฑ์ฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าให้พวกเรา มาเชื่อในพระองค์ พระองค์มีกฎเกณฑ์นะที่แน่นอนทางฝ่ายวิญญาณให้กับพวกเรา กฎเกณฑ์ของฝ่ายวิญญาณนั้นก็คือ มีอยู่สองประการ ประการที่หนึ่งถ้าแขนงที่เกิดผล นะ พระองค์ก็จะทรงลิดหรือทรงตัดเหมือนกัน เพื่อให้เกิดผลมากขึ้น แต่แขนงที่ไม่เกิดผล พระองค์จะทรงตัดทิ้งเสีย นะครับ ให้เรามาดูมีการตัดสองตัด แต่การตัด ทั้งสองแตกต่างกัน การตัดประเภท ที่หนึ่งคือการคนที่กิ่งที่เกิดผลแล้ว แล้วจะต้องตัด คำว่าตัดในที่นี้หมายถึงการลิด ชาวสวนที่มีความรู้ความสามารถจะรู้ดีว่า เมื่อต้นไม้หรือกิ่งไม้ หรือเอ่อ พวกผลไม้ถ้าต้องการให้เกิดผลมากเขาเองจะต้องใช้วิธีการลิดกิ่งบางกิ่ง นะครับออก เพื่อจุดประสงค์ไม่ให้เพื่อให้น้ำเลี้ยงหรืออาหาร ถัวเฉลี่ยไปถึงกิ่งอื่นๆให้ทำไมครับ ให้ได้รับอาหารมากขึ้น พี่น้องนี่เป็นเคล็ดลับของการที่ชาวสวนเขาปฏิบัติ นะกัน เพราะฉะนั้น เราเองนะครับ การที่พระเจ้า นะลิดชีวิตของพวกเราหมายความว่าอย่างไร เมื่อชีวิตของคริสเตียนเราเกิดผล พระเจ้ากำลังอวยพรเรา พระเจ้ากำลังใช้เรามากขึ้น เรากำลังเติบโต พระเจ้าคาดหวังให้เรานะครับ เกิดผลมากกว่านี้ และการที่เราจะเกิดผลมากจำเป็นมากที่ ทำไมครับ พระเจ้าจะต้องลิดเรา คำว่าลิดนี้หมายถึงตัด นะ <laughs> ส่วนในชีวิตของพวกเราที่เป็นอุปสรรคทำให้พวกเรา ไม่เติบโตมากเท่าที่ควร ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าลิดนะครับ หมายถึงความหมายฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าจะต้องตัด นะครับ บางสิ่ง นิสัยบางอย่าง นะครับ แล้วก็ อุปสรรคบางอย่างในชีวิตของพวกเราที่เป็น ตัวขัดขวางทำให้เราไม่สามารถ ที่จะเกิดดอกออกผลอย่างมากมายได้ เหมือนการที่เราเองถูกลิดนะครับ เรารู้ไหม บางครั้งต้องเจ็บนะครับ แต่ถ้าเรายอม พระเจ้าจะใช้เรา และพระเจ้าจะใช้เรามากขึ้น ถ้าเราต้องการให้พระเจ้าใช้มาก เราจำเป็นต้องยอมให้กับพระเจ้าที่จะลิด นะ ที่จะตัด บางอย่างในชีวิตของพวกเราออก กิ่งที่ไม่เกิดผลครับ พระเจ้าตัดทิ้ง นี่เป็นกฎเกณฑ์ สองอย่างในชีวิตของการเป็นคริสเตียนหนึ่งกิ่งที่เกิดผล พระองค์จะลิดจะตัด เพื่อให้เกิดผลมากสองกิ่งที่ไม่เกิดผลพระองค์จะตัดทิ้ง นะฮะ เหมือนเราเองนะครับ ข้อมาดูข้อที่สามนะครับ ท่านคริสต์ ชำระให้สะอาดก่อนเข้าสนิท นะครับ ท่านทั้งหลายได้รับการชำระแล้ว ให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำของเราเราจะเห็นว่าก่อนที่เราจะเข้าสนิทก่อนที่พระเยซูจะพูดในข้อที่สี่ข้อที่ห้าแล้วต่อต่อไปพระองค์พูดข้อนี้ก่อน นะครับ คริสเตียนต้องรับการชำระก่อน กิ่งจะต้องได้รับการชำระก่อนหมายถึงพวกเรา คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่ได้รับการชำระด้วยโลหิตของพระเยซูเราไม่สามารถเป็นสาวกที่เข้าสนิทสนมกับทำไมครับกับพระเจ้าได้ กับพระองค์ได้ เราจำเป็นคริสเตียนทุกคนต้องรับการ ชำระ ล้างด้วยพระโลหิตโดยผ่านทางความเชื่อของเราที่มีอยู่ในพระเยซูก่อน นะครับอีกด้านหนึ่งทำให้เราได้เห็นคือ พระเยซูพูดว่าด้วยถ้อยคำของเรา หมายถึงคำสอนของพระองค์ที่สอนสาวก ทำไมครับถ้อยคำของพระเจ้ามีสิทธิมีอำนาจ ล้างใจล้างชีวิตของทำไมครับ ของสาวกให้สะอาด พี่น้องครับนั่นเป็นเหตุผลทำไมคริสเตียนจึงต้องอ่านพระคัมภีร์ เมื่อเราอ่านยิ่งมากพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่จะล้างชำระใจของพวกเรา นะครับขอหนุนใจพวกเราทุกคนคริสเตียนต้องอ่านพระคัมภีร์มีคนพูดเป็นภาษิตในในลักษณะบอกว่าพระคัมภีร์คริสเตียนที่มี พระคัมภีร์สะอาดใจของเขาจะสกปรกแต่พระคัมภีร์ที่คริสเตียนที่มีพระคัมภีร์สกปรกใจของเขาสะอาดเพราะว่าเขาเปิดและใช้อ่านบ่อยๆข้อที่สี่กับข้อที่ห้าครับ นะนั่นเป็น คล้ายๆกับพระเยซูบอกต้องบอกให้เราเข้าสนิทกับพระองค์ก่อน ผมอยากจะย้ำนะครับถ้าเราท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน พี่น้องพระเยซูกำลังพูดบอกว่าเรื่องของ เอ่อการ ความรอดความพ้นบาปพระเจ้าทำให้เรา แต่การที่เราเองจะรักษาชีวิตของพวกเราให้รอดตลอด เราเองจำเป็นที่จะต้องริเริ่มที่จะเข้าสนิท ติดสนิทการเข้าสนิทติดสนิทเป็นการรักษา ชีวิต ที่พระเจ้าให้กับพวกเราเพื่อให้ดำรงอยู่และเติบโตขึ้นผมย้ำนะครับ การที่ เราเองเข้าสนิทกับพระเจ้านั้นเป็นการรักษาชีวิตของพวกเราที่ พระเจ้าให้กับพวกเราเมื่อเรารับเชื่อเราบังเกิดใหม่เป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณให้เติบโต และเกิดดอกออกผล ในข้อที่สี่ข้อที่ห้านี้ก็ได้พูดกับพวกเราอย่างชัดเจน ว่าเรา จะต้องเริ่มเข้าสนิทกับพระองค์ก่อน นะข้อที่หกครับ พระเยซูพูดกับคริสเตียนที่ไม่เข้าสนิทพระองค์จะต้องตัด บางครั้งเราเห็นเราเล่นกับพระคุณของพระเจ้าเราคิดว่าพระเจ้ารัก เราไม่ทำเราเราเราหรอก เราใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆไม่จริงจังไม่ยอม นะระวังให้ดีผมเตือน นะครับด้วยพระวจนะตอนนี้ และพระเจ้าพูดอย่างชัดเจนว่าถ้าเราไม่ได้เข้าสนิทสนม พระเจ้าจะตัดเราทิ้ง จากพระองค์ แล้วชีวิตของคนที่ถูกตัดทิ้งนั่นคือเหี่ยวแห้ง เห็นมีระดับไหมครับ ชีวิตของคนที่คริสเตียนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเนี่ยชีวิตของเขาจะเหี่ยวแห้งไม่มีชีวิตชีวา ไม่มีความสุข นะครับ แล้วในที่สุดก็จะถูกเก็บเอาไปเผาไฟ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับ ถ้าเราได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนแล้ว เราเอง นะวันหนึ่งจะต้องถูกเก็บเอาไปเผาไฟเผาไฟนี้ไฟพูดถึงการพิพากษา นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าให้ชีวิตใหม่เรา เราต้องรักษาชีวิตใหม่ของเราให้ดำรงอยู่ โดยที่เราเองจะต้องเข้าสนิทติดสนิท สนิทสนม มีสัมพันธภาพกับพระเยซู คำถาม เราจะเข้าสนิทกับพระองค์เนี่ยได้อย่างไรคำตอบอยู่ในข้อที่เจ็ด ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังแน่นอยู่ในท่านท่านจะทูลขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นโอ้โหมิน่า ทำไมเราขอทุกอย่างเราจะได้ นั่นก็คือเมื่อเรานั่นก็คือ เงื่อนไขหรือกุญแจของการเกิดผลนั่นเอง แต่ผมเองให้พวกเราค่อยคิดค่อยคิดด้วยกันว่าเราจะเข้าสนิทอยู่กับพระเยซูได้อย่างไรถ้อยคำของเรา หมายถึงพระวจนะเห็นว่ากลับมา พระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งท่านจะทูลขอหมายถึงการอธิษฐาน ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ผ่านทางพระวจนะที่เราอ่าน ว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเรา แต่เมื่อเราอธิษฐาน เป็นการที่เราเองพูดสนทนากับพระเจ้านั่นคือ ความสัมพันธภาพที่สมบูรณ์ ความสัมพันธภาพหรือเข้าสนิทสนมกับพระเจ้าจะต้องมีการพูดและการฟัง การพูด นะครับคือการที่เราอธิษฐานกับพระองค์ การฟังคือการที่พระเจ้าพูดอะไรกับพวกเรา พระองค์พูดกับพวกเราปัจจุบันผ่านทางพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนเรา จำเป็นที่จะต้อง เข้าสนิทสนมกับพระเยซูทุกๆวัน โดยผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์และการอธิษฐาน ขอพระเจ้าอวยพรให้พวกเราเข้าใจถ้อยคำ ที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับพวกเราในวันนี้ด้วย